สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ
ครับผม
ที่บ่อน้ำกกกอก ตำบลวาใหญ่อำเภอกาบอำนวยนะครับ
คนมานะครับ
พอดี งวดที่ผ่านมานะครับ มีชาวบ้าน ถูกเต็มๆนะครับ 83 นะครับ แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นงวดวันที่ออก 997 นะครับ ก็ได้ 97 งวดที่ผ่านมาก็คือ 83 นะครับ ถูกทั้งหมู่บ้านนะครับ ก็เลยพามาดูนะครับ
อ๋อคนแบบ
นี่เป็นสภาพบรรยากาศ นะครับ
ถึกยำเพิ่นอยู่บ่ครับงวดเมื่อกี้นี่ครับ
ผู้คนกำลังมามากนะครับ
นาน งวดนี้เด้งวดนี้เด้ครับ
จากแล้วยังสังกมาเนี่ยครับ
เพิ่นให้มื้อใดครับ
จากเด้อ
บ่
บ่เคยมาเนี่ย
โอ้
เออหอยเพิ่นล่าสนอเพิ่นล่า
เป็นน้ำเขียวนะครับ บรรยากาศ คนกำลังเดินทางมานะครับ น้ำกดกอก สวัสดีครับ
วันนี้งวดนี้เพิ่นบอกให้บ่ให้อำกันนะตัวใด
งวดนี้มีวี่แววหรือยังค่ะ
ยังอีกโดนเนาะ20มื้อ
ถือกอยู่บ่ครับเมื่อกี้นี่
นะ
ถือกอยู่บ่
สองงวดแล้ว
อ๋อได้ตัวใดครับ
เอางวดวันหนึ่งหัน
อ่า
งวดวันหนึ่งหันก็ตัวใดมันออกจ้ะ
จักแล้ว
ถือเบิดบ้านว่า
ถือเพิ่นว่า
เออ งวดมันออก997น่ะมันออกเพิ่นบอกกัน297แต่ว่าเขาเจ้าซื้อ 97ก็ถือเบิดบ้านว่าคือกัน
297 ครับ เพิ่นว่า
งวดที่แรกเพิ่นบ่ได้ให้บอกใคร
เอองวดที่แรกบ่ได้บอกไผงวดสองก็บ่ได้บอกไผงวดนี้เลย งวดที่นี่ให้บอก
บ่งวดสองบอกเบิดบ้าน
รถบ้าน
ข่อยเฮือนข่อย
งวด38นี่บ่
ที่แรกหัน ถูกสี่ห้าค่ะแล้วห้าเฮือนอันนี้แหละเพิ่นอยากได้อันนี้
ครับ
ก็บ่ได้บอก
เพิ่นว่าอยากได้อันนี้
ก็เฮ็ดหา
แม่นี่แหละเพิ่นย่านคนมาหลายย่านมันตกเนาะ
บอกเบิ่งคน
ย่านคนตก
ต่อ
งวดนี้เด้อครับบัดนี้
งวดนี้ยังบ่ได้ค่ะ
เพิ่นให้จักงวดครับเพิ่นว่าครับ
บ่จัก
บ่จักบ่ครับ อ๋อ
บ่จักแล้วแต่เพิ่นได้โหดได้พาย
อ๋อครับ เลขนี่เพิ่นฝันเอาบ่ครับหรือจังไดครับ
ใคร
เลขนี่ครับ
หลานใช่ค่ะ
อ๋อฝันเอาแม่นบ่ครับหรือ
บอกไปเขาไปเพิ่นที่ไปหา
โอ้ นะครับ ต้องเป็นน้ำเขียว
อันนี้งั้นเอาอันมานั่นมากิน
เป็นน้ำมันเลย
ใส่ไม้ คนนึกว่าเขาเจ้าโฮม
ไม้กับไม้ไผ่สังไผ่เหรอวะเพชรพวกเขา เจาะแล้วเอาไม้สวมใส่แล้วเอาหูตั้งแล้วหูห้อยตักเลย
สบายใจ
แป้งอันนี้บ้านไหนอันนี้
บ่แล้วมือที่แต่ที่แรกแต่แม่มาก่อนมือที่แรกบ่ได้ใส่ได้ อันนี้นับมือนับเว้นมือหนึ่งใส่สามหนึ่งมือหนึ่งใส่สามหนึ่งได้ เออบ่ได้ใส่ป่านนี้เด้แต่มือก่อน
เรื่องว่า20เมตรที่ดีบ่เพิ่นว่า น้ำนี่เพิ่นว่าเลิก20เมตรแม่นอีหลีบ่
โยกจนค่อยขี้มิ่มได้เอาคอยลงไป
เออ
มาจากไหน
บ่ได้ตื้นเด้อ
ลึกนะครับ ลึกบ่อนี่ลึก
ค่อยจน
20 เมตร
จังมาถามผู้เฒ่าซะก่อนมันจังบ่ต้องถาม
ข้ามข้ามบ่ได้จังแม่นจังเม็ด
ถามแต่เจ้าอยู่ตะกี้ว่าจังขวด
ไม่
ไม่คอเนาะไม่คอจน
นี่แม่ขอยายนี่มาซื้อนี่
เงื่อนก็อยู่
แล่น
ข้างโรงเรียนคุณได้คอย
มาข้าวมาแกงก็ได้เลย
ตะกี้
มาตักน้ำแต่เก่า
อันนั้นบ่ตอกอกบ่นั่น
ก็บ่ฮู้คือกัน เกิดมาแล้วแม่น
มันเป็นตอ
แม่นอะไรมีตกกกอก
อันเป็นเว้าบางอย่างนั่นนี่มันกับบ่ยังแล้วเจ้าก็ได้ปี200กว่าปีได้
มันจนเปื่อยไปแล้วล่ะว่าเนาะ
เออ มันมีสร้างกกอกมันมีกกอกมันมี
มีกกอก
สร้างกกอกสร้างกกอก
สร้างกกโพก็มีกกโพนะ
กกบกก็มีกกบก อยู่บ้านเฮา
บ้านเฮา
บ้านกันจากกกบก
เออ
บัดนี้ก็มาดังอยู่สร้างกกอก
ผู้ใดมาแต่เที่ยววัน
ข่อยว่าสร้างอันบ้านลุงพลกับ
เดี๋ยววันที่ 13 14 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงพื้นที่อีก เดี๋ยวจะตามดูตัวเลขนะครับว่าชาวบ้านเขาได้หวยตัวไหนนะครับ แล้วก็จะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้กับช่องมหาบุญล้นคนมักเลขด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม